PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ แปด อันดับ ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของศึกยูโรป้าลีก อันดับที่ แปด มาลาเดน เพทริก มาลาเดน เพทริก คือกองหน้าชาวโครเอเชีย ที่ค้าแข้งในยุโรป โดยค้าแข้งกับหลากหลายทีมดัง ทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ฮัมบวร์ก เวสต์แฮม และพานาธิไนกอส คือสโมสรสุดท้ายที่เจ้าตัวค้าแข้งหลังแขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันสิบหก และสำหรับมาลาเดนเพทริกทำประตูในยูโรป้าลีกไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตูจากการลงเล่น เจ็ดสิบสอง นัด อันดับที่ เจ็ด อเล็กซานโด อัลโตเบลลี่ สำหรับอเล็กซานโด อัลโตเบลลี่ เขาคือกองหน้าชาวอิตาลีที่เป็นตำนานของสโมสรอินเตอร์มิลาน และยังเคยคว้าแชมป์โลกร่วมกับทีมชาติอิตาลีได้อีกด้วยเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง และสำหรับอเล็กซานโด อัลโตเบลลี่ทำประตูในยูโรป้าลีกไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตูจากการลงเล่น ห้าสิบห้า นัด อันดับที่ ห้า โชตา อาเวลาเซ่ แข้งชาวจอร์เจียรายนี้เริ่มเส้นทางอาชีพการค้าแข้งเมื่อช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยตัวของอาเวลาเซ่ลงเล่นกับทีมดังในเวทียูโรป้าลีกหลากหลายทีมไล่ตั้งแต่แทบซอนสปอร์ อาแจก เรนเจอร์ และอักมา แต่ตัวของอาเวลาเซ่ก็ยังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยยูโรป้าลีกได้เลย โดยตัวของโชตา อาเวลาเซ่ทำประตูในยูโรป้าลีกไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น สี่สิบห้า นัด อันดับที่ ห้า ดิกเตอร์ มุลเลอร์ กองหน้าชาวเยอรมันรายนี้คือกองหน้าระดับตำนานของสโมสรโคโลน ทีมในบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยตัวของเขาลงเล่นตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ จนถึงปลายยุค แปดสิบ และค้าแข้งอยู่หลากหลายทีมดังเช่นกัน ทั้ง เอฟ ซี โคโลน สตุตการ์ด และบอกโด และสำหรับดิกเตอร์ มุลเลอร์ทำประตูในยูโรปาลีกไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น สามสิบหก นัด อันดับที่ สี่ อาริส อาดูลิส กองหน้าวัยเก่าชาวสเปนรายนี้ที่ในปัจจุบันน่าจะกลายเป็นตำนานของสโมสรแอตเลติกบิลเบาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตัวของอาดูลิสยังเป็นดาวซัลโวอันดับ สาม ของสโมสรบิลเบาอีกด้วย และตัวของเขายังลงเล่นให้กับทีมไปเกือบจะ สี่ร้อย นัดแล้ว ถึงแม้ตัวของอาดูลิสยังไม่เคยคว้าแชมป์ยูโรปาลีก แต่ผลงานส่วนตัวในรายการนี้ของเขาถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆ หลังเจ้าตัวเคยเป็นดาวซัลโวได้ สอง ฤดูกาลในยูโรปาลีก คือฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่ซัดไป สิบ ประตู และฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ที่ซัดไป แปด ประตู และสำหรับอาริส อาดูลิสทำประตูในยูโรป้าลีกไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สี่สิบเจ็ด นัด อันดับที่สาม ราดาเมล ฟาลเกา กองหน้าชาวโคลัมเบียรายนี้ในช่วงเวลาที่เขาท็อปฟอร์มนั้นเขาคือกองหน้าตัวท็อปของโลกและโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของการหาช่องทำประตูโดยตัวของฟาลเกาถือว่าถูกโฉลกกับรายการนี้เอามากๆหลังเจ้าตัวเคยคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกได้สองครั้งเมื่อสมัยที่ค้าแข่งกับ เอฟ ซี ปอร์โตในฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด และกับแอตเลติโกมาดริดในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง และยังเคยเป็นดาวซัลโวในรายการนี้ได้สองฤดูกาลติดต่อกันอีกด้วยเมื่อฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ที่ซัดไป สิบเจ็ด ประตูและในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ที่ซัดไป สิบสอง ประตูโดยในฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ที่ฟาลเกาซัดไป สิบเจ็ด ประตูนั้นถือเป็นสถิติการทำประตูมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลอีกด้วยและราดาเมล ฟาลเกาทำประตูในยูโรปาลีกไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สามสิบสาม นัด อันดับที่สอง คาสแยน ฮุนเตล่า กองหน้าชาวฮอลแลนด์รายนี้โลดแล่นมาอย่างยาวนานในการค้าแข้งบนยุโรปและยังเคยค้าแข้งกับทีมยักษ์ใหญ่อีกด้วยทั้งเรอัลมาดริดกับเอซีมิลานแต่เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มไม่ออกสักเท่าไหร่แต่ถ้าจะพูดถึงในช่วงที่ท็อปฟอร์มจริงๆคงหนีไม่พ้นตอนสมัยที่ค้าแข้งกับอาแจกและชาลเก้ศูนย์สี่และถึงแม้ตัวของฮุนเตล่าจะลงเล่นรายการนี้ไปกว่า ห้าสิบสอง นัดและซัดประตูได้สูงเป็นอันดับที่สองแต่ตัวของเขาก็ไม่เคยได้แชมป์ยูโรปาลีกนี้สักทีและสำหรับคาสแยนฮุนเตล่าทำประตูในยูโรปาลีกไปทั้งหมด สามสิบสี่ ประตูจากการลงเล่น ห้าสิบสอง นัด อันดับที่หนึ่ง เฮนริก ลาสัน สำหรับเฮนริก ลาสันกองหน้าชาวสวีเดนคือนักเตะที่ทำประตูมากที่สุดในศึกยูโรปาลีกถึงแม้ตัวของเขาจะประสบความสำเร็จในการคว้าถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันหก แต่กับถ้วยใบเล็กของยุโรปเฮนริก ลาสันทำได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสมัยที่ค้าแข่งกับเซลติกเมื่อปี สองพันสาม โดยในเกมนัดชิงวันนั้นต้องพบกับ เอฟ ซี ปอร์โต ซึ่งตัวของลาสันก็ซัดได้ถึงสองประตูในเกมนัดชิงวันนั้นแต่จบเกมเป็นทาง เอฟ ซี ปอร์โตที่เอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ สามประตูต่อสอง และสำหรับเฮนริก ลาสันทำประตูในยูโรปาลีกไปทั้งหมด สี่สิบ ประตูจากการลงเล่น ห้าสิบหก นัด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ